สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเช้าประจำวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 วันนี้ข่าวที่ต้องแจ้งเตือนเป็นพิเศษคือ พี่น้องทางภาคใต้ค่ะ เนื่องจากการมีลมตะวันออกพัดปกคลุมทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ไปจนถึงฝั่งอันดามัน อย่างพังงา ภูเก็ต และตรัง ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะสำหรับสภาพอากาศทางตอนบนของประเทศไทย ยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นทำให้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว และมีหมอกในตอนเช้า ส่วนบริเวณยอดดอยอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอาจอยู่ที่ 6 องศาเซลเซียส ขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ในภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและอีสานตอนล่าง อาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เล็กน้อย ประมาณ 20-30% ของพื้นที่ เนื่องจากมีลมพัดนำความชื้นเข้ามาค่ะ ในด้านการเดินทางและสุขภาพ ขอให้พี่น้องทางภาคเหนือและภาคกลาง ระวังการสัญจรในช่วงเช้าที่อาจมีหมอกลง ส่วนในพื้นที่อากาศแห้ง ก็ต้องขอให้เพิ่มความระมัดระวังเรื่องอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้เป็นพิเศษค่ะ นอกจากนี้ปัญหาฝุ่นละอองก็ยังคงน่ากังวล โดยภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการสะสมของฝุ่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากสภาพอากาศที่นิ่ง และการระบายอากาศที่ค่อนข้างอ่อน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ส่วนการเดินเรือในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ แต่ว่ามีรายละเอียดซ่อนอยู่ที่น่าสนใจเยอะมาก นั่นก็คือ พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ อันนี้เป็นประกาศของวันที่ 5 ธันวาคม พศ 2568 เอาล่ะครับ เรามาลองแกะดูข้อมูลกัน คือแค่มองภาพรวมแวบแรกเนี่ย มันเหมือนเรากำลังอ่านเรื่องราวของประเทศไทย 2 เวอร์ชั่นที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันเลยนะครับ คือทางตอนบนของประเทศ นี่อากาศกำลังเย็นสบายเลย มีหมอกจางๆ บรรยากาศดีมาก แต่พอเราเลื่อนสายตาลงมาดูที่ภาคใต้ โอ้โห เต็มไปด้วยคำเตือนเรื่องฝนตกหนักคลื่นลมแรง เป็นภาพที่แบบคอนทราสต์กันสุดขั้วจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก เพราะมันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วปรากฏการณ์สองขั้วเนี้ยนะคะ มีผู้ควบคุมแค่หนึ่งเดียวเลย ก็คือบริเวณความกดอากาศสูง หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ที่ตอนนี้กำลังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนกับทะเลจีนใต้นะคะ มันเหมือนเป็นผู้กำกับเลย ที่สั่งให้พื้นที่หนึ่งหนาว แต่อีกพื้นที่หนึ่งกลับต้องเจอกับพายุฝน ซึ่งกลไกของมันนี่น่าทึ่งมากเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาขยายความตรงนี้กันดีกว่า ผมทึ่งกับแนวคิดที่ว่า ปัจจัยเดียวคือมวลอากาศเย็นจากจีนก้อนเดียวเนี่ยทำไมมันถึงสร้างผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามได้ขนาดนี้ คือมันไม่ใช่แค่ทำให้อากาศเย็นลงเฉยๆ แต่ดันเป็นต้นเหตุของฝนที่ตกหนักมากทางใต้ด้วย กลไกของมันเป็นยังไงกันแน่ครับ มันเหมือนเอฟเฟกต์โดมิโนหรือเปล่าครับ
คำว่าโดมิโนนี่ใกล้เคียงมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่ามวลอากาศเย็นก้อนนี้เป็นเหมือนกำแพงขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่ได้ คือมันมีความหนาแน่นสูงแล้วก็หนัก พอแผ่ลงมาเนี่ยมันไม่ได้แค่มาแทนที่อากาศเดิมนะคะ แต่มันผลักแล้วก็บีบอัดมวลอากาศอุ่นชื้นที่ปกคลุมไทยอยู่ก่อนแล้ว ให้ถอยลงไปทางใต้
อ๋อ ครับครับ
ในกระบวนการนี้เองค่ะ มันไปกระตุ้นให้ลมตะวันออกมีกำลังแรงขึ้นทำหน้าที่เหมือนสายพานเลย ที่คอยลำเลียงความชื้นจากทะเลจีนใต้อ่าวไทย เข้ามาอัดแน่นอยู่แถวภาคใต้ ทีนี้พอความชื้นมหาศาลมันไม่มีทางไปไหน ก็เลยถูกบังคับให้ยกตัวขึ้น กลั่นตัวเป็นเมฆฝนก้อนใหญ่ แล้วก็เทลงมาอย่างหนักเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือตัวมวลอากาศเย็นเองไม่ได้สร้างฝนโดยตรง แต่เป็นผลจากการผลักของมันนี่เอง ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นจุดที่น่ากังวลที่สุดในรายงานฉบับนี้เลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ฝนตกธรรมดา แต่เป็นคำเตือนถึงอันตรายที่ค่อนข้างร้ายแรงเลย
แน่นอนค่ะคำเตือนหลักสำหรับภาคใต้ก็คืออันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องด้วย ซึ่งอาจจะนำไปสู่สถานการณ์ฉุกเฉิน อย่างเช่นน้ำท่วมฉับพลัน หรือว่าน้ำป่าไหลหลากได้เลย โดยเฉพาะในจังหวัดที่ถูกระบุชื่อไว้ชัดเจนมาก ไล่ตั้งแต่ฝั่งตะวันออกอย่างนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา ไปจนถึงนราธิวาสเลยค่ะ
โห นี่คือเกือบทั้งแนวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และยังลามไปถึงฝั่งตะวันตกด้วยนะคะ อย่างพังงา ภูเก็ต ตรัง แล้วก็สตูล พูดง่ายๆ คือแทบทั้งด้ามขวานเลยที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ
แล้วเรื่องคลื่นลมเนี่ยแหละครับ ในอ่าวไทยน่าจะอันตรายมากเหมือนกัน โดยเฉพาะกับเรือเล็กๆ ในรายงานได้ให้คำแนะนำเฉพาะเจาะจงกับพวกเขาไว้ไหมครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เพราะมันคือเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ปากท้องของผู้คนโดยตรง บริเวณอ่าวไทยเนี่ยคลื่นจะสูงเฉลี่ย 1-2 เมตร แต่ว่า คำว่าเฉลี่ยอาจทำให้เราประมาทได้นะคะ เพราะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองรุนแรง คลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรได้สบายๆเลย
โห มากกว่า 2 เมตรนี่สำหรับเรือเล็ก ๆ นี่น่ากลัวมากนะครับ
น่ากลัวมากค่ะสำหรับเรือประมงพื้นบ้านหรือเรือท่องเที่ยวขนาดเล็ก ความสูงระดับนี้คืออันตรายถึงชีวิตได้เลย ดังนั้นคำแนะนำที่เขาเน้นย้ำมากๆ ก็คือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังสูงสุด และที่สำคัญที่สุดคือหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองโดยเด็ดขาด เพราะสภาพอากาศมันจะแปรปรวนแบบคาดเดาไม่ได้เลยค่ะ
เอาละครับ หลังจากเห็นภาพรวมแล้วก็กลไกที่ซับซ้อนของมาแล้ว เรามาลองเดินทางไปสำรวจประเทศไทย 2 เวอร์ชันนี้กันดีกว่า ว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยผู้คนกำลังเจอกับอะไรกันบ้าง เริ่มจากด้านที่ได้รับผลกระทบที่น่าพอใจก่อนแล้วกันนะครับ นั่นก็คือภาคเหนือ
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือ ที่นี่คือด้านที่ได้รับพรจากมวลอากาศเย็นโดยตรงเลยค่ะ สภาพอากาศโดยรวมคือเย็นถึงหนาวเลย มีหมอกบางๆ ในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบจะอยู่แถวๆ 14 ถึง 20 องศาเซลเซียส
อืม บรรยากาศดีเลย
ใช่ค่ะ แต่ไฮไลท์จริง ๆ คือบนยอดดอย อย่างดอยอินทนนท์หรือภูชีฟ้า อากาศจะหนาวจัดเลยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะดิ่งลงไปถึง 6-16 องศาเซลเซียสได้เลย เป็นภาพที่ตรงกันข้ามกับภาคใต้อย่างสิ้นเชิงจริง ๆ
โอ้โห นั่นคืออุณหภูมิที่คนกรุงเทพต้องบินไปหาเลยนะครับเนี่ย เป็นบรรยากาศที่หลายคนอยากเจอตอนปลายปีจริง ๆ ขยับมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานบ้างครับ ผมสังเกตเห็นรายละเอียดที่น่าสนใจในรายงาน คือบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศา และก็มีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาคด้วย ทำไมถึงเย็นกว่าภาคเหนือ และก็มีฝนปนมาด้วยล่ะครับ
จุดนี้เป็นเหมือนแนวปะทะหรือ front line ของมวลอากาศเย็นเลยค่ะ การที่อุณหภูมิลดลงอีกก็เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมแบบเต็มที่แล้วก็โดยตรงที่สุด
อ๋อครับ
ส่วนฝนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นทางตอนล่างของภาคอย่างแถวอุบลราชธานีหรือศรีสะเกษก็คือบริเวณที่ขอบของมวลอากาศเย็นมันเริ่มมาเจอกับความชื้น ที่ถูกลมตะวันออกพัดเข้ามานั่นเองค่ะ ส่วนบนยอดภูก็หนาวไม่แพ้กัน อุณหภูมิต่ำสุดคาดการไว้ที่ประมาณ 11-14 องศา
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้เราลองเข้ามาสู่พื้นที่ตรงกลางที่ซึ่งเรื่องราวมันจะซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึง อย่างภาคกลางกับกรุงเทพมหานคร ที่นี่คือไม่ได้หนาว แต่ก็ไม่เจอพายุ ดูเหมือนจะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองขั้วนี้ ข้อมูลบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย แล้วก็มีโอกาสเจอฝนประมาณ 30%ของพื้นที่ ซึ่งก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ภาคกลางกับกรุงเทพเป็นเหมือนพื้นที่เปลี่ยนผ่านของสภาพอากาศ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยพอให้รู้สึกสบายขึ้น แต่ก็ยังได้รับอิทธิพลจากความชื้นทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้ 30%ของพื้นที่ โดยจะเน้นตกในจังหวัดทางตอนล่างที่ใกล้กับทะเล อย่างเช่น พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร แล้วก็ราชบุรีค่ะ
ครับ
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลก็มีโอกาสเจอฝน 30%เช่นกัน อุณหภูมิจะอยู่สบายๆ ระหว่าง 24-31 องศา แต่ก็อาจจะต้องพกร่มเผื่อไว้บ้างค่ะ
แสดงว่าภาคกลางอากาศจะเย็นลงหน่อยๆ แต่ก็จะยังมีความชื้นๆ เพราะมีฝน แต่ผมสงสัยว่าในสภาพอากาศที่ลมนิ่งๆ อากาศเย็นๆ แบบนี้ มันน่าจะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ซ่อนอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ โดยเฉพาะเรื่องที่คนกรุงเทพจะกังวลกันทุกปีเลยช่วงปลายปี
2.5 ค่ะ
จริงด้วย
มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนฝาชีขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็น ครอบไทยแลนด์ตอนบนไว้ทำให้อากาศมันไม่ไหลเวียนหรือระบายได้ไม่ดีเท่าที่ควร พอการจราจรหรือกิจกรรมต่างๆ ยังคงปล่อยมลพิษออกมา ฝุ่นพวกนี้ก็ไม่มีทางไปไหน ก็จะสะสมตัวอยู่ใกล้ๆผิวโลก รายงานจึงระบุชัดเจนเลยค่ะว่าภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออก มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก นี่คือความท้าทายที่ซ่อนอยู่ภายใต้อากาศที่เย็นสบายขึ้นค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เท่ากับว่าคนภาคกลางกับกรุงเทพต้องรับมือกับความท้าทายสองด้านเลย คือทั้งฝนที่อาจจะตก แล้วก็ฝุ่นที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลต่อสุขภาพ แล้วสำหรับภาคตะวันออกล่ะครับ สถานการณ์คล้าย ๆ กันไหม
คล้ายกันมากค่ะ ภาคตะวันออกก็จัดอยู่ในโซนที่ซับซ้อนนี้ด้วย มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ 20%ของพื้นที่ซึ่งไม่สูงมากนัก ส่วนใหญ่ก็จะตกแถวจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี แล้วก็ฉะเชิงเทราส่วนในทะเลฝั่งตะวันออกคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่แน่นอนว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงได้ถึง 2 เมตร แล้วก็เช่นเดียวกับภาคกลางเลยค่ะ คือต้องเผชิญกับปัญหาการสะสมของฝุ่นละอองด้วย
เอาละครับ ทีนี้เราก็เดินทางมาถึงอีกขั้วหนึ่งของเรื่องราวในวันนี้ พื้นที่ที่กำลังเผชิญหน้ากับผลกระทบที่รุนแรงที่สุด นั่นคือภาคใต้ที่เราพูดถึงคำเตือนกันไปแล้ว ผมอยากจะย้ำตัวเลขเปอร์เซ็นต์ของฝนอีกทีเพราะมันน่าตกใจจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองสูงถึง70%ของพื้นที่ นี่มันไม่ใช่แค่โอกาสที่ฝนจะตกแล้วนะครับ มันแทบจะการันตีเลย
ถูกต้องเลยค่ะ70%สำหรับฝั่งอ่าวไทยนี่คือตัวเลขที่สูงมาก แล้วก็ไม่ได้มาแค่ปริมาณนะคะ แต่มาพร้อมกับความหนักด้วย คือมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายจังหวัด ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ลงไปจนสุดชายแดนที่นราธิวาสเลย ส่วนฝั่งอันดามันก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีโอกาสเกิดฝน40%แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งเช่นกัน ที่นี่คือผลกระทบทางอ้อมที่รุนแรงที่สุด ที่ซึ่งมวลอากาศเย็นทำหน้าที่เหมือนกำแพงยักษ์ คอยผลักดันและบีบอัดความชื้นทั้งหมดให้มาตกหนักอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ นี่คือเหตุการณ์สภาพอากาศที่สำคัญแล้วก็น่าจับตามองที่สุดของประเทศในวันนี้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมทั้งหมดของวันนี้ได้ว่า มวลอากาศเย็นก้อนเดียวจากจีนกำลังวาดภาพประเทศไทยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ภาคเหนือกับอีสานได้สัมผัสอากาศเย็นสบายแบบที่หลายคนรอคอย ในขณะที่ภาคกลาง กรุงเทพ แล้วก็ภาคตะวันออก ได้อากาศเย็นลงเล็กน้อย แต่ต้องแลกมากับฝนแล้วก็ความกังวลเรื่องฝุ่น PM 2.5 และในเวลาเดียวกัน ภาคใต้กลับต้องเผชิญหน้ากับพายุฝน คลื่นลมแรง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมาก เป็นแผนที่อากาศที่แบ่งบทบาทของแต่ละภาคกันอย่างชัดเจนจริง ๆ ครับ
มันเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่าระบบอากาศขนาดใหญ่แค่ระบบเดียว สามารถสร้างผลกระทบที่แตกต่าง และเฉพาะเจาะจงในแต่ละท้องถิ่นได้อย่างไร ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย จากความกดอากาศสูงที่อยู่ห่างไกลในประเทศจีน ส่งผลมาถึงคลื่นลมในอ่าวไทย แล้วก็ส่งผลถึงคุณภาพอากาศในกรุงเทพ เป็นความซับซ้อนของธรรมชาติที่น่าทึ่งแล้วก็น่าเกรงขวามในเวลาเดียวกันค่ะ
การมองภาพวันนี้ทำให้เกิดความคิดต่อนะครับ คือนี่เป็นแค่ข้อมูลของวันเดียว แต่ในหน้าเว็บไซต์ของกรมอุตุที่เราใช้เป็นแหล่งข้อมูลเนี่ย ก็มีการพูดถึงปรากฏการณ์ระยะยาวอย่างเอลนีโญแล้วก็ลานีญาด้วย ซึ่งเป็นตัวแปรที่ควบคุมสภาพอากาศในระดับที่ใหญ่กว่า แล้วก็ยาวนานกว่า มันทำให้ผมสงสัยว่าภาพที่เราเห็นวันนี้ มันมีความเชื่อมโยงกับภาพที่ใหญ่กว่านั้นไหมครับ
นั่นคือคำถามสำคัญที่น่าขบคิดต่อเลยค่ะว่า พยากรณ์อากาศของวันวันหนึ่ง ซึ่งขับเคลื่อนโดยมวลอากาศเย็นที่เกิดขึ้นชั่วคราวแบบนี้ มันเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ของสภาพภูมิอากาศในฤดูกาลนี้หรือทั้งปีอย่างไร ซึ่งเป็นคำถามสำคัญนะคะ เพราะว่าในสภาวะที่ปรากฏการณ์อย่างเอลนีโญกำลังมีอิทธิพลอยู่เนี่ย เราอาจจะได้เห็นรูปแบบนี้บ่อยขึ้น คือฤดูหนาวที่แห้งและเย็นกว่าปกติทั้งตอนบน แต่กลับไปเพิ่มความเสี่ยงของอุทกภัยรุนแรงเป็นหย่อมๆในภาคใต้แทน
อืม
ภาพของวันที่ 5 ธันวาคมที่เราคุยกันนี้ จึงอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของวันเดียวก็ได้ค่ะ แต่อาจเป็นภาพตัวอย่างของลักษณะฤดูหนาวตลอดทั้งปีนี้ก็เป็นไปได้ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดแล้วก็ติดตามต่อ นอกเหนือไปจากสภาพอากาศของวันนี้ ว่าภาพเล็กๆ ที่เราเห็นมันกำลังบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับภาพใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปค่ะ